สวัสดีครับ อภิศักดิ์ศรีธรครับ จากสำนักงานกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยศรีปทุม วิทยาเขตชลบุรีครับ วันนี้ได้รับหน้าที่นะครับ มาให้ความรู้เรื่องกับโปรแกรม KineMaster เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเจ้าโปรแกรม KineMaster นั้นสามารถใช้งานอะไรบ้าง แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในช่วง Work from Home หรือการเรียนการสอนในช่วงนี้ได้มากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สุดยอด โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนการดาวน์โหลดเจ้าโปรแกรม KineMaster กันเลยนะครับ เริ่มต้นไปที่ Play Store เลยครับ สำหรับท่านที่ใช้ระบบ iOS นะครับ เข้าไปที่ App Store จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า KineMaster เอาละครับ หน้าตาของเจ้าโปรแกรม KineMaster จะเป็นประมาณนี้นะครับ สังเกตว่าด้านขวามือนะครับ จะคือวิดีโอเก่าๆที่ผมได้ตัดไว้นะครับ ถ้าบางท่านที่ไม่เคยทำก็จะไม่มีนะครับ จากนั้นกดตามลูกศรนะครับ ก็จะขึ้นอยู่ที่หน้านี้นะครับ เอาละครับ เรามาดูกันนะครับว่าส่วนหน้านี้คืออะไรนะครับ ระหว่าง สิบหกส่วนเก้า เก้าส่วนสิบหก แล้วก็ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ สำหรับ สิบหกส่วนเก้า นะครับ คือแนวนอนนะครับที่เหมาะกับการใช้การทำ YouTube นะครับ ส่วน เก้าส่วนสิบหก ก็คือแนวตั้งนะครับ บางคนเก็บไปไลฟ์ที่ Facebook นะครับ ส่วน หนึ่งส่วนหนึ่ง นะครับ ก็เหมาะสำหรับการทำ ไอ จี นะครับ หรือ Instagram นั่นเองครับ สำหรับครั้งนี้ผมเลือกที่ สิบหกส่วนเก้า ครับ จากนั้นนะครับ ตรงด้านมุมบนนะครับ ด้านขวามือนะครับ ผมจะเลือกที่ Media ครับ จากนั้นนะครับ มันจะขึ้นมาที่อัลบั้มทุกอย่างของเรานะครับ เราก็เลือกอัลบั้มนะครับที่มีคลิปวิดีโอนะครับ ซึ่งผมได้ตั้งไว้นะครับ ผมเลือกไว้ตอนนี้นะครับ หลายคลิปนะครับ ก็เอาสัก สามสี่ คลิปนะครับ เราสังเกตนะครับ ถ้าเป็นคลิปนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ของแต่ละคลิปนะครับ จะมีรูปเป็นฟิล์มนะครับ ถ้าเป็นภาพเนี่ยจะเป็นรูปที่มีภูเขานะครับ สังเกตนะครับ ตามที่ผมวงให้นะครับ เราเลือกที่คลิปวิดีโอกันครับ มา ครับ แตะเข้าไปที่คลิปได้เลยนะครับ โอเค ได้หนึ่งคลิป แตะไม่ขึ้นแล้วนะครับ คลิปต่อไปนะครับ คลิปสอง นะครับ แล้วก็คลิปที่สามนะครับ ลองดูนะครับ แตะที่ที่ภาพได้นะครับ โอเค นะครับ แล้วก็สักอีกสักคลิปหนึ่ง อ่า โอเค ได้แล้วครับ ตอนนี้ผมได้คลิปวิดีโอทั้งสี่คลิปครับ จากนั้นนะครับ แตะมุมบนด้านขวาครับ ที่เป็นเครื่องหมายถูกครับ เราจะได้คลิปทั้งสี่คลิปของเราครับ โอเคครับ ตอนนี้เราได้คลิปของเราทั้งสี่คลิปนะครับ จากนั้นนะครับลองแตะคลิปของเรานะครับ แล้วก็เลื่อนดูเลยครับว่าเป็นยังไงครับ สังเกตตรงกลางนะครับ หน้าจอที่มันเป็นเวลาขึ้นใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือเวลานะครับของคลิปของเรานะครับ แต่ถ้าเป็นด้านมุมขวาสุดนะครับ ที่เป็นหมายเลขขาวๆนะครับ อันนี้คือเวลาทั้งหมดของคลิปในการตัดต่อครั้งนี้ครับ จากนั้นนะครับเราลองกดปุ่ม play นะครับ ตรงด้านขวามือนะครับ ที่เป็นลูกศรครับ ตอนนี้คลิปวิดีโอของเราจะเริ่ม
สวัสดีครับชีวิตนักเดินทางเฉยๆครับ ตอนนี้ผมเฉยนะครับ
ทำการเล่นแล้วนะครับ เรา ลองดูครับว่า
Day Let's go นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่
ใช้ได้หรือเปล่าตั้งแต่
จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ภาพแล้วก็เสียงครับ
ที่บ้านอีต่องนะครับ และนี่คือสะพานนะฮะที่เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่นะครับ
สังเกตนะครับว่าเสียงวิดีโอนั้นค่อนข้างจะเบานะครับ เราจะมาทำการปรับเสียงนะครับ โดยเรากดที่ตัวคลิปของเรานะครับ มันจะขึ้นเป็นกรอบสีเหลืองๆนะครับ สังเกตนะครับ จากนั้นเนี่ยแตะเข้าไปนะครับ ข้างบนจะเป็นรูปลำโพงด้านขวามือนะครับ ตามภาพเลยนะครับ พอแตะเข้าไปนะครับจะมีการขึ้นนะครับ อันแรกจะเป็นเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเลื่อนไปได้ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่คือความดังของเสียงของคลิปนี้ครับ จากนั้นนะครับคลิกตรงเครื่องหมายถูกมุมบนครับ จะกลับมาที่หน้านี้นะครับ แล้วกด play นะครับ ด้านขวาลองฟังเสียงดูครับ
รีสอร์ทแล้วก็เป็น อ่างน้ำของที่นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วง ประมาณ
หลังจากที่เราได้คลิปนะครับ เสียงนะครับถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาเริ่ม ด้วยการตัดนะครับวิดีโอส่วนที่เกินนะครับที่เราไม่ต้องการนะครับออกไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ เดี๋ยวเราลองฟังดูนะครับว่าส่วนไหนที่เราไม่ชอบนะครับ แล้วเราจึงตัดออกครับมาลองไปฟังดูครับ
ที่นี่นะครับมาถ่ายรูปกันนะครับ เดี๋ยวเราทานข้าว
โอเคครับ ผมเจอจุดที่ผมไม่อยากได้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็กดที่ ที่ตัวคลิปนะครับ จะขึ้นกรอบสีเหลืองนะครับ เช่นเดิมนะครับ จากนั้นนะครับเลือกกรรไกร นะครับ ก็จะขึ้นฟังก์ชันขึ้นมานะครับ อยู่ประมาณสี่อันนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกตรงแยกที่หัวอ่านนะครับ อันที่สาม นะครับ จากนั้นสังเกตไหมครับ คลิปจะถูกตัดออกนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ เราก็เลือกเอานะครับว่าเราจะเอาคลิปไหนไว้ สมมุติว่าเราจะเอาคลิปท้ายนี้ออกนะครับ ด้านขวานะครับ เราก็กดที่คลิปนะครับ ให้มันเป็น ตัวสีเหลืองเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นซ้ายมือนะครับ จะเห็นถังขยะนะครับ กดถังขยะ เรียบร้อยครับ หายไปแล้วครับ คลิปที่เราไม่ต้องการครับ
เป็นยังไงบ้างครับ การตัดต่อคลิปVDOนะครับ ผ่านเจ้าโปรแกรม Kinemaster กับอาจารย์เฉื่อยนะฮะในช่วงแรกนะครับถือว่าหลายๆคนนั้นสามารถทำได้นะครับ เพราะมันช่างง่ายดายมากเลยนะครับ เรื่องของการเพิ่มเสียงคลิปVDO การตัดส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกนะครับเงียบๆๆๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า Kinemaster นั้นมีฟังก์ชันอะไรอีกมากมายนะครับ ที่เราสามารถนำไปใช้และประยุกต์ใช้นะครับ ในการทำงานของเราได้บ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับลุย
โอเคครับ หลังจากที่เมื่อสักครู่นะครับ เราสอนเรื่องของการตัดคลิปVDOนะครับ แล้วก็แยกออกนะครับ เดี๋ยวผมน่าจะข้ามไปหน่อยนึงนะครับนะ เดี๋ยวจะเริ่มสอนนะครับ เริ่มเจ้าฟังก์ชันที่เป็นกรรไกรเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนนะครับ การเข้าไปเจ้าฟังก์ชันกรรไกรเมื่อสักครู่ก็คือเริ่มแรกนะครับ แตะที่คลิปนะฮะ ให้มันเป็นขอบสีเหลืองอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วฟังก์ชันกรรไกรจะขึ้นมาถูกไหมครับอ่าอันแรกนะครับ เจ้ากรรไกรนะครับ แตะเข้าไปครับ โอเคครับ ตอนนี้มันจะมีที่ผมจะให้ไว้ก็คือหนึ่งนะครับ ตัดไปทางซ้ายของหัวอ่านนะครับ อันนี้ที่หนึ่งเนาะ อันที่สองนะครับ บรรทัดที่สองตัดไปทางขวาของหัวอ่านนะครับ แล้วเมื่อสักครู่ที่เราสอนไปคือแยกที่หัวอ่านนะครับ อันที่สาม อันที่สี่นะครับ แยกเสียงออกนะครับนะ และอันที่ห้าเนี่ยแยกและแทรกเฟรมคงที่นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนทีละอันเลยนะครับอันแรกนะครับ ตัดไปทางซ้ายนะครับของหัวอ่านเนี่ยนะครับ สังเกตนะครับ เราแบ่งไปแล้วนะครับว่าทางซ้ายนะครับหรือซ้ายมือนะครับ กรอบข้างล่างเนี่ยไอ้ตรงตรงกรอบเหลืองๆนะครับอ่าทางซ้ายนะครับไปเลขหนึ่งนะครับ เลขสองก็คือทางขวานะครับโอเคนะนะครับ โดยมีตรงกลางนะครับ ตอนนี้มันขึ้นอยู่ที่ สิบเก้าจุดสี่ วินาทีนะครับ ที่ตรงกลางนะครับ โอเค เราเข้าไปดูนะครับ ถ้าถ้าเรากดไปว่าตัดไปทางซ้ายนะครับ สังเกตไหมครับ ซ้ายมือเรานะครับ มันจะหายไปหมดเลยนะครับ ก็คือตั้งแต่ท่อนแรกนะครับ จะหายไปนะครับ ถ้าเราจะใช้เราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ ลองดูนะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกด้านบน โอเค มันจะหายไปถูกไหมครับ เดี๋ยวลองเล่นดูนะครับ เรากด play นะครับ
สวยงามมากนะครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงประมาณจากหกโมงเย็นแล้วนะครับ ก็วิวสวยมากนะครับ ใครที่
โอเค ผม stop นะครับ กดที่เครื่องหมายถูกเหมือนเดิมเมื่อสักครู่เนาะ คราวนี้นะครับ เรามีความรู้สึกว่า เอ้ย เราทำผิด ทำยังไงดี อาจจะย้อนกลับยังไง ลองดูปุ่มซ้ายมือด้านบนนะครับ ที่เป็นลูกศร U-turn นะครับ ตามที่ผมชี้นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า มันก็จะย้อนกลับไป สังเกตไหมครับ คลิปตั้งแต่ตอนแรกมันก็จะกลับมา เห็นไหมครับ ลองเลื่อนดูนะครับ มันก็จะอยู่ครบทุกอย่างนะครับ โอเคนะสมมติผมกลับไปที่เท่าเดิมนะครับ สิบเก้าจุดสี่ นะครับ โอเคเพราะฉะนั้น นะครับแตะที่คลิปทีนึงนะครับเข้าไปที่กรรไกรนะครับ อันแรกเราได้แล้วนะครับตัดไปทางซ้ายของหัวอ่าน นะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูครับตัดไปทางขวาของหัวอ่าน ครับคิดแบบเดียวกันครับก็คือด้านขวามือนะครับคือหมายเลขสองนะครับ ก็จะหายไปเดี๋ยวผมจะลองแตะให้ดูนะครับ แตะไปทางขวาของหัวอ่านนะครับอันนี้ครับ ปึ๊บหายไปแล้วครับเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นคลิปก็ยังอยู่นะครับคลิปหน้าทั้งหมดนะครับก็ยังอยู่ คลิปหลังก็จะหายไปนะครับ โอเคถ้าเรากดปุ๊บมันก็จะหายไป
ไม่ยากใช่ไหมครับกับเจ้าฟังก์ชันกรรไกรนะครับที่เรา ตัดคลิปVDOของเรานะครับเอาส่วนที่เป็นด้านซ้ายคือด้านหน้านะครับออกไปด้านหลังออกไปนะครับมีฟังก์ชันหลายอย่างมากนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเจ้ากรรไกรอันนี้นะฮะยังมีอะไรให้เราเรียนรู้อีกนะครับน่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ Let's go
โอเคครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้นะครับเจ้า ฟังก์ชันกรรไกรนะครับของ Kinemaster นะครับมาดูกันต่อนะครับเราแตะที่หัวอ่านครับ เข้ากรรไกรนะครับเหมือนเดิมนะครับสังเกตครับเราเรียนทั้งหนึ่งนะครับการแยก ตัดทางด้านซ้ายหัวอ่านไปแล้วด้านขวาไปแล้วนะครับแยกหัวอ่านไปแล้วนะครับอันที่สี่ครับแยกเสียงออกมานะครับอันนี้นะครับก็จะใช้ในกรณีที่ นะครับเราอยากจะแยกเสียงและภาพเคลื่อนไหวออกนะครับเดี๋ยวลองมาแตะดูหน่อยนะครับ ตอนนี้สังเกตว่าด้านล่างนะครับจะมีแค่ภาพหมดเดียวนะครับถ้าผมกดเข้าไป เห็นไหมครับมันจะมีเสียงออกมานะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างระหว่างสองอันนี้กันครับ กดที่เครื่องหมายถูกข้างบนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองเล่นภาพดูนะครับ
สวัสดีครับชีวิตนักเดินทางเฉยๆครับวันนี้ เฉยๆนะครับ Let's go นะฮะ
ครับสังเกตว่ามันมีทั้งภาพและเสียงใช่ไหมครับถ้าเราอ่านนี้ออกนะครับแตะที่เสียงนะครับ เราก็สามารถด้านบนนะครับที่เป็นรูปลำโพงคือสามารถจะเพิ่มเสียงก็ได้นะครับหรือว่าจะ ลดเสียงก็ได้นะครับเดี๋ยวลองผมจะลบเสียงออกนะครับโดยการกดที่ถังขยะด้านซ้ายมือครับ โอเคแล้วลองมาเล่นดูนะครับกด play ครับ สังเกตไหมครับว่าเสียงมันหายไปนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราได้ลบเสียงออกไปแล้วนะครับ เนาะแล้ว เราก็สามารถจะใส่ ข้อความเสียงโดยเราพากย์เข้าไปเองก็ได้นะครับแต่มันมีหลายวิธีนะครับอันนี้ผมคร่าวๆนะครับสำหรับเจ้าฟังก์ชันตัวนี้นะครับต่อไปนะครับโอเคนะครับง่ายๆนะใช้กรรไกรเหมือนเดิมนะครับต่อไปนะครับคือเจ้าครับแยกและแทรกเฟรมคงที่นะครับอันนี้น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่มีความรู้สึกว่าชอบจุดนี้จังนะครับแล้วก็อยากจะถ่ายรูปไว้แล้วแทรกลงไปนะครับเดี๋ยวดูนะครับวิธีการแทรกมันคือการแทรกภาพนั่นเองนะครับลองดูนะครับกดที่ปุ่มนี้ครับ รอแป๊บหนึ่งสังเกตไหมครับ อ่า จำได้ไหมครับที่ผมให้บอกว่าถ้าตรงนี้นะครับจะเป็นVDO นะครับ ที่เป็นรูปฟิล์มนะครับ ตรงนี้จะเป็นเป็นภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาการเคลื่อนไหวเดี๋ยวลองเดี๋ยวเราลอง play ดูเลยนะครับ
ครับชีวิตนักเดินทางเฉื่อยๆครับตอนนี้เฉยนะครับ Let's go นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่
สังเกตไหมครับมันเป็นภาพนิ่ง นะครับ มันเหมาะกับว่าเราจะบรรยายอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ใส่ได้นะครับ
จังหวัดกาญจนบุรีนะครับที่บ้านอีตองนะครับและนี่
โอเค ผมมีความเนี่ยครับ และสำคัญคือเดี๋ยวเราลองตรงนี้นะครับ ตรงภาพนิ่งนะครับ แตะเข้าไปที่ภาพนิ่งครับ อ่า เราสามารถขยายได้นะครับ เห็นจุดสามจุดตรงนี้ไหมครับ เออขอโทษครับ จุดสี่จุดไหมครับ นะครับ ตรงเหลืองๆนะครับ เราแตะเข้าไปนะครับ แล้วเราก็เลื่อนนะครับ ความยาวของภาพมันจะอยู่ได้นานขึ้นนะครับ อ่า ผมกด play
Let's go นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่
เห็นไหมครับ การวิ่งของภาพนะครับ มันจะนานขึ้นนะครับ ท่านก็สามารถเอาไปใช้งานตรงนี้ได้นะ
เป็นไงครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับกับเจ้าโปรแกรม Kinemaster นะครับก็น่าจะเป็นคำตอบของหลายๆคนได้นะครับในการตัดต่อคลิปVDO ในการเรียนการสอนนะครับเนาะ สำหรับตอนท้ายนี้นะครับก่อนที่จะหมดไปนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe และกดติดตามนะครับกดกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งผมด้วยนะครับเพื่อถ้ามีคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมอัพขึ้นมาท่านก็จะได้เห็นก่อนใครนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ a day ชีวิตนักเดินทางนะครับในวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ a day Let's go ลุย